สวัสดีครับ ช่วง เปิ้ล รำไทย เรามารู้จักภาษาท่า ภาษาท่าเนี่ยเป็นภาษาท่าทางสื่ออารมณ์ ใช้ความหมายสื่ออารมณ์ออกไปให้คนดู เข้าใจ ว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวนักแสดงเนี่ย มีความรู้สึกอย่างไร แสดงมีความสุขอย่างไร นักแสดงพูดว่าอะไร นะเป็นการแสดงท่าทางเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ใช้คำพูด ก็คือใช้ท่าทางในการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่นตัวเราก็คือจีบเอานิ้วมือซ้ายนะครับจีบแล้วไว้ที่หว่างอก เห็นไหมฮะ นี่ไว้ที่หว่างอก นะ นี่คือถ้าตัวเราตั้งวงก่อน แล้วก็มา ตัวเรา นะครับ ต่อไป อาย เอามือข้างใดข้างหนึ่งแตะที่แก้ม เอียงศีรษะเล็กน้อย อายเอามือแตะแก้มนะ ต่อไปโกรธโมโห เอาฝ่ามือเนี่ยถูใต้ใบหู แล้วก็ชากลงนี่คือโกรธถูก่อนแล้วก็กระชากลงนี่คือโกรธ นะยิ้ม ถ้ายิ้มนี่มีหลายแบบ อันนี้แบบแรกยิ้มไปที่มุมปาก ต่อไปยิ้มคือยิ้ม ใหญ่ก็คือชักจีบเข้ามาอยู่ที่ปากแล้วก็ ปล่อยมือแล้วก็มือลงนี่คือยิ้มใหญ่ๆนะ นี่แหละเรามารู้จักภาษาท่าเบื้องต้นนะเบื้องต้นว่าทำยังไง ต่อไปก็ ร้องไห้ เสียใจ นะร้องไห้เสียใจเอามือแตะที่หน้าผากก้มศีรษะเล็กน้อย แล้วก็สะอื้นหน่อยนึงสะดุ้งตัวนะครับสะดุ้งตัว นี่ก็คือ เสียใจ นี่คือภาษาท่า นะครับ วันนี้ก็มารู้คร่าวๆว่าภาษาท่าคืออะไร นะครับไปละวันนี้บ๊ายบายช่วง เปิ้ล รำไทย